อดีตผู้อำนวยการ โรงแรม ร่ำไห้วอนแม่ดาราหนุ่มใช้หนี้ขณะลูกใช้ชีวิตหรูหราเปย์แฟน จากกรณีเคยเป็นข่าวดังอดีตผู้อำนวยการ โรงเรียนกลุ่มเพื่อนครูผู้ที่ต้องมารับชดใช้หนี้แทนให้แม่ดาราหนุ่ม แมงมุมกิติพัฒน์รัตนเศรณี เมื่อปี 62 โดยขณะนั้นดาราหนุ่มเผชิญหน้าอดีตผู้อำนวยการ คู่กรณีแม่ยอมรับแม่กู้เงิน 1.4 ล้านแต่ไม่จ่ายเงินจริง ทำให้เพื่อนครูผู้ค้ำประกันให้แม่เดือดร้อนและพร้อมชดใช้แทนให้นั้น ล่าสุดวันที่ 9 พฤษภาคม 65 อดีตผู้อำนวยการ โรงเรียนออกมาเปิดใจร่ำไห้ชีวิตสุดลำบากบั้นปลายต้องมานั่งใช้หนี้แทนแม่ดาราหนุ่ม เงินแต่ละเดือนถูกหักแทบไม่เหลืออะไรกิน คงต้องชดใช้หนี้ไปจนวันตายกลุ่มผู้อำนวยการ และครู 8 คนต้องมารับชะตากรรมแบกรับหนี้เมียผู้อำนวยการ คนหนึ่งเครียดจนเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิตไปแล้ว ส่วนอดีตผู้อำนวยการ อีกคนถูกทวงหนี้จนเส้นเลือดฝอยแตกต้องพิการอยู่เพียงลำพังนั้น ขณะที่ไปส่องความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของดาราหนุ่ม แมงมุมกิติพัฒน์รัตนเศรณี ซึ่งเพิ่งเปิดตัวร่วมแสดงในละคร ศึกเสน่หาไกรทองชาละวันทางช่อง 8 มีพิธีบวงสรวงละครไปเมื่อเดือนที่ผ่านมา ขณะที่โพสต์ล่าสุดของหนุ่มแมงมุม โพสต์ภาพรถหรูพอชป้ายแดงพร้อมแคปชั่นครบรอบ 3 ปีกับแฟนสาว ทั้งติดแฮชแท็กว่าแฮชแท็กจะเปย์จนกว่าจะล้มละลายว่า Happy Anniversary 3 Year เป็นของขวัญชิ้นแรกที่ไม่สามารถเซอร์ไพรส์ได้จริงๆ หลายครั้งที่พี่ชอบซื้อของที่มีมูลค่าให้หนู ไม่ใช่เพราะอยากให้หนูติดแบรนด์หรืออะไร แต่อีกความหมายที่พี่อยากจะสื่อคือพี่มีศักยภาพมากพอที่จะดูแลหนูและคนรอบข้างหนูได้ อยู่รักกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ ขับดีๆ อย่าซิ่งเยอะแฮชแท็กปอร์เช่911 ทาก้า 4S แฮชแท็กจะเปย์จนกว่าจะล้มละลาย นอกจากสายเปย์แฟนสาวด้วยรถหรูป้ายแดงล่าสุดแล้ววันเกิดแฟนสาวที่ผ่านมา ดาราหนุ่มก็ยังเซอร์ไพรส์ด้วยของขวัญเป็นกระเป๋าหรูแอร์เมส รวมทั้งยังโพสต์ไปเที่ยวที่พักหรูๆ หรือร้านดังๆต่างๆ